เรื่องราวเริ่มต้นในหมู่บ้านที่เงียบสงบ สุมิตานั่งอยู่ในห้องรับแขกที่บ้านของเธอ พูดคุยกับกลุ่มชาวบ้านที่เกี่ยวกับความเป็นจริงของการลงทุนในปัจจุบัน เธอเล่าเรื่องราวของไฮโซหนุ่มที่เข้ามาหลอกลวงชาวบ้านในช่วงปีที่ผ่านมา ชาวบ้านต่างประสบปัญหาหลังจากการลงทุนตามคำแนะนำของไฮโซหนุ่ม ซึ่งผลที่ได้กลับกลายเป็นการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ไฮโซหนุ่มหน้าตาดีเดินเข้ามาในหมู่บ้านโดยสุดๆหรูหรา รถหรูขับมาเป็นขบวน เขาหยุดรถและเดินเข้าหาชาวบ้าน พร้อมกับรอยยิ้มทักทายและแนะนำตัวว่า สวัสดีครับทุกๆคน กระผมนั้นมาพร้อมกับโอกาสดีๆ ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าพวกคุณทุกคนต้องการที่จะรวยอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ลงทุนกับผม ผมจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เขาเริ่มแสดงให้เห็นถึงชีวิตของเขานั้นสุดแสนจะหรูหรา หากพวกคุณทุกๆคนต้องการร่ำรวยขึ้นเร็วแล้วล่ะก็ ทำตามผมได้เลยครับ อะอะแต่ว่าจะต้องทำตามที่ผมแนะนำเท่านั้นนะครับ สุมิตาพยายามเตือนชาวบ้าน เตือนแล้วเตือนอีกเกี่ยวกับความเสี่ยงของการลงทุน แต่หลายคนกลับไม่ฟังคำเตือนของเธอเลยแม้แต่นิดเดียว อย่าไปหลงเชื่อคำสัญญาที่ว่าร่ำรวยรวดเร็วนะคะทุกคน นั่นเป็นเพียงการล่อเหยื่อให้ลงทุนและหมดตัวนะคะ แต่คำเตือนของเธอนั้นไม่ได้รับความสนใจแม้แต่น้อย เมื่อไฮโซหนุ่มเริ่มพูดถึงผลกำไรที่ทุกคนจะได้รับภายในไม่กี่เดือน ทีนี้แหละแม่เจ้าโว้ย ชาวบ้านเริ่มตัดสินใจลงทุนกันมากขึ้นมากขึ้น กลุ่มชาวบ้านเริ่มลงทุนในหุ้นและแชร์ลูกโซ่ตามคำแนะนำของไฮโซหนุ่ม เขานำเสนอวิธีการทำเงินที่ดึงดูดสุดๆ โดยอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงในเวลาอันรวดเร็ว เขาย้ำนักย้ำหนาว่า ใครๆก็ทำได้ แม้แต่คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนก็รวยได้นะครับ บางคนเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีในช่วงแรก พวกเขารู้สึกตื่นเต้น และบอกต่อๆๆๆคนอื่นๆในครอบครัวและหมู่บ้าน แม้แต่สุมิตาจะพยายามเตือนแต่ก็ไม่ทันการซะแล้ว เมื่อไฮโซหนุ่มเริ่มขยายวงกว้างหลอกลวงไปยังครอบครัวของชาวบ้านคนอื่นๆ กลุ่มคนที่เคยเป็นครอบครัวที่มีชีวิตปกติธรรมดาทั่วไป กลับต้องยอมรับการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเคยมีกัน สุมิตาได้พบกับเหยื่อของการหลอกลวง คนหนึ่งในหมู่บ้านที่เริ่มตกงานและสูญเสียบ้านไปจากการลงทุน ชายคนนี้พูดว่า ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วครับ พวกเขาบอกว่าจะรวยเร็ว แต่กลับทำให้ผมล้มเหลวอย่างไม่คาดคิด สุมิตาและกลุ่มชาวบ้านร่วมมือกันหาทางยุติการหลอกลวงครั้งนี้ แต่กลับพบว่าไฮโซหนุ่มนั้นหลบหนีไปเสียแล้ว และไม่มีใครสามารถติดต่อเขาได้เลย ชาวบ้านเริ่มค่อยๆเข้าใจแล้วว่า การลงทุนที่ไม่ได้ศึกษาอย่างดีจะพาพวกเขาไปสู่ความล้มเหลว เรื่องราวกลับถึงจุดที่ชาวบ้านเริ่มรู้สึกหมดหวัง จนกระทั่งมีข่าวร้ายเรื่องหนึ่ง ชาวบ้านคนหนึ่งที่เครียดจากการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ตัดสินใจถึงขั้นฆ่าตัวตาย สุมิตาได้พูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการหลอกลวงครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่มันมีผลต่อทั้งครอบครัวและชุมชนทั้งหมู่บ้าน กลุ่มชาวบ้านตัดสินใจหาทางจัดการกับไฮโซหนุ่มคนนั้น หลังจากที่พวกเขาได้เรียนรู้ว่า เขาไม่ได้เป็นคนร่ำรวย และไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่แสดงออกให้ชาวบ้านเห็น ทุกคนจึงตัดสินใจร่วมมือกันไปที่สถานีตำรวจ และเริ่มร้องเรียนเกี่ยวกับการหลอกลวงครั้งนี้ ในที่สุดไฮโซหนุ่มก็ถูกจับกุม หลังจากการสอบสวนพบว่าเขากำลังทำการฉ้อโกง และหลอกลวงผู้คนอีกหลายพันคน เขาได้รับการจับกุมจากตำรวจได้ในที่สุด และกลายเป็นข่าวใหญ่โตทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อไฮโซหนุ่มถูกพาตัวไปยังสถานีตำรวจ สุมิตามองไปที่การจับกุมด้วยความรู้สึกทั้งโล่งใจ และสะเทือนใจสุดๆ เธอก็เลยเริ่มบอกชาวบ้านว่า พี่ๆขา บางครั้งนะคะ การหลงเชื่อคนที่แสดงท่าทีว่าร่ำรวยสุดๆ และฉลาดมากที่สุด อาจจะทำให้เราต้องแลกมาด้วยชีวิต หรืออาจจะต้องจ่ายราคาแพงแสนแพงก็ได้นะคะ ในที่สุดไฮโซหนุ่มก็ถูกตัดสินจำคุก หลังจากการพิจารณาคดีแล้วว่า เขาถูกตัดสินให้ได้รับโทษในฐานะผู้กระทำความผิดในคดีฉ้อโกงหลายคดี ชาวบ้านเริ่มฟื้นฟูจากการสูญเสีย และเริ่มเข้าใจว่าการลงทุนที่ถูกต้องต้องมาจากความรู้และความรอบคอบ สุมิตาแนะนำให้ทุกคนเรียนรู้การลงทุน จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และมีความโปร่งใส สุมิตากลับมาที่หมู่บ้านและสอนวิธีการลงทุนอย่างมีสติ พร้อมทั้งเน้นและย้ำนักย้ำหนาว่า ความรู้และการคิดอย่างรอบคอบ จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงแบบนี้ บทสรุปเรื่องราว สุมิตากล่าวถึงข้อคิดสำคัญในชีวิตว่า การลงทุนไม่ควรทำด้วยความโลภหรือความหวังลมๆแล้งๆ ต้องใช้ความรู้และความคิดให้รอบคอบ ทุกๆ ครั้งที่ทำในการตัดสินใจ สำหรับข้อคิดเตือนใจในเรื่องนี้ ความโลภอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดและการสูญเสีย การลงทุนควรมาจากความรู้และความเข้าใจในสิ่งที่ทำ อย่าหลงเชื่อคำสัญญาที่ดูเหมือนง่ายและรวยเร็ว เอาล่ะค่ะ พี่ๆทุกคน เรื่องราวของไฮโซจอมปลอมที่หลอกลวงให้ชาวบ้านมาเล่นหวย เล่นหุ้นและแชร์ลูกโซ่ อาจดูเหมือนจะไม่เป็นเรื่องใหญ่ในตอนแรกนะคะ แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ชาวบ้านที่หลงเชื่อกลับต้องจ่ายราคาที่สูงเกินไป ความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ได้แค่ทำให้พวกเขาหมดตัวนะคะ แต่บางคนถึงขั้นทำร้ายตัวเอง ความจริงมันแสนจะเจ็บปวด แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกๆคนนะคะ อย่าหลงเชื่อไปกับคำพูดของคนที่อ้างว่าทำให้เรานั้นรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว เราต้องคิดให้รอบคอบก่อนลงทุนอะไรนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวนี้ และอยากฟังเรื่องราวที่มีข้อคิดเตือนใจในชีวิต อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าคุณอยากจะฟังเรื่องราวแบบไหนในครั้งหน้า ถ้าอยากจะให้มีเรื่องราวในแง่ไหน หรืออยากให้มีเนื้อหาในมุมไหน บอกมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ